จริงๆกะซื้อมาใช้เองแค่คันเดียวค่ะ แต่พอใช้ไปได้สามวันถูกใจมากก็เลยโทรสั่งจองอีกสี่คันค่ะ ชื่อมินตาจารุพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมจิค่ะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ ทำเป็นผลิตน้ำแข็งแล้วก็น้ำดื่ม ชื่อโรงน้ำแข็งจารุพันธ์ค่ะ มันตอบโจทย์ความคุ้มค่าค่ะ ทุนที่หนูคำนวณเอาไว้ตอนซื้อควบคุมราคาได้ไม่เกิน ห้าแสนแปดหมื่น ตีทุนคืนน่ะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปี บรรทุกหนักได้ตัวกระบะกว้าง ใส่อัดเต็มที่เลยอะได้หนึ่งร้อยแปดถัง ไม่ต้องวนไปวนมามันไปทีเดียวได้เลยค่ะ ส่งหลายพื้นที่ค่ะ จังหวัดสุพรรณ สิงห์บุรี ลพบุรี แล้วก็พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ คันเดิมๆที่ใช้ หนึ่งพัน บาทเนี่ย หนูจะใช้อยู่ประมาณ สอง วัน แต่คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สาม วันมาเติมวันที่สี่ได้ค่ะ
ทางสมัยเป็นทางแคบๆอะครับเป็น บางทีก็มีแค่ถนนปูนแล้วต่อไปด้วยลูกรังก็มีครับ นิ่งมากครับไม่โดดไม่โคลงครับ ขึ้นปั๊บครับ ขึ้นปุ๊บเลยครับ ขึ้นปุ๊บขึ้นปั๊บแล้วครับ
ค่ะยี่ห้อก่อนที่ใช้อะไหล่ค่อนข้างหายาก หนูไปหาอะไหล่กันถึงสระบุรี ลพบุรียังไม่ค่อยจะมี ไม่เหมือนโตโยต้าเขาจะมีอะไหล่อยู่แล้วทั่วๆไปโดยที่มันหาง่าย งานขนส่งต้องใช้ไฮลักซ์แชมป์ค่ะ เพราะว่าบรรทุกได้เยอะ ต้นทุนต่ำคืนทุนไวค่ะ ไฮลักซ์แชมป์ใช้ก่อนได้เปรียบค่ะ ก็ถ้ามีเงินอีกก็ก็สั่งมาอีกค่ะ เราเลือกแชมป์ลุยไปด้วยกัน